ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมนะคลิปนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมนะครับของฟรีนะครับย้ำว่าของฟรีได้รับยกเซิร์ฟนะครับผมเป็นกิจกรรมไปอะไรไปไม่ได้นะครับก็คือกิจกรรมนะ Free Fire ร่วมกับ One Punch Man นะครับผมก็จะเข้ามาในเร็วนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมนะตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วแบบนิดอีกนิดอีกนิดถึง <coughs> โอ้ ขออภัยด้วยนะครับโอเคโอเคนะครับผมก็ เป็นกิจกรรม One Punch Man เองนะครับพี่ก็จะมา บอกเลยนะครับว่ามีอะไรฟรีบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูในคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้ละเอียดยิบยิบเลยแล้วก็มีแจกเพชรกันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมในคลิปนี้นะครับแจกเพชรกันให้ดูสดๆเลยนะครับมานะครับใครที่อยากได้เพชรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ตอนนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมกดแชร์ขึ้นหน้า Facebook แชร์เปิดสาธารณะด้วยนะครับมาเดี๋ยวพี่ไปแจกเพชรกันก่อนเลยละกัน
นะครับนี่เลยนะก็เป็นลิงก์คลิปที่ลงเมื่อวานนะครับที่เฉลยคำตอบนั่นเองนะครับอ่าก็ทะลุ หนึ่งหมื่น วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องกราบขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับน้องๆทุกคนนะครับที่เข้าร่วมสนุกนะครับเข้ามาร่วมดูกันนะครับพี่ก็จะตอบแทนด้วยการแจกเพชรนี่แหละนะครับใจแลกใจกันเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มมาเลยดีกว่านะครับผมสาม สอง หนึ่งไปครับผมคนแรกว่าไงคนแรกได้เป็นที่เรียบร้อยนี่เลยนะครับมี ยู ไอ ดี แล้วก็มีชื่อเฟซนะครับผมถ้ามีครบพี่ก็แจกให้นะครับผมถ้ามีครบแบบนี้พี่แจกให้ทันทีเลยนะครับโชว์สลิปกันเลยนะครับมาโอเคเดี๋ยวขอเข้าสู่ระบบก่อนนะครับปั๊บอ่าเป็นน้อง เอ็ม แอล น้องโต้นั่นเองนะครับผมอ่าโอเคก็พี่ซื้อบัตร Garena ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการเติมให้เลยนะครับผมนี่นะครับเรียบร้อยนี่เลยนะครับน้อง เอ็ม แอล น้องโต้ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับหกสิบแปด diamond ฟรีๆเลยนะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับมาต่อคนที่สองกันเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนี่ครับเป็นน้อง เอ็ม ที เค เอฟ เอฟ นั่นเองนะครับผมก็มีชื่อเฟซแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับมาน้องทำตามกติกาทุกอย่างนะครับมาพี่ทำการเติมให้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะพี่เติมจริงแจกจริงโชว์สลิปอยู่แล้วนะครับช่อง BreeS Channel แจกจริงคือแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาโอเคเป็นน้อง เค ซี นะครับผมมาโอเคจัดไปเต็มระบบครับผมอ่าช่องพี่ต้องเต็มระบบนะครับผมมาปึ๊บอ่านี่แล้วก็เรียบร้อยนี่เลยแสดงความยินดีคนที่สองกันด้วยนะครับเป็นน้อง เค ซี นั่นเองนะมาต่อคนที่สามกันบ้างนะครับคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผมปึ๊บเรียบร้อยเป็นน้องคนนี้เลยนะครับผม อี เอ็ม มานั่นเองนะครับแหนนะพี่อ่านถูกหรือเปล่าวะ อ่านะครับก็มี ยู ดี แล้วก็มีชื่อเฟซนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเข้าสู่ระบบแป๊บนึงนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับแล้วก็ใครที่พลาดคลิปนี้ไปนะครับที่ไม่ได้เพชรคลิปนี้ก็อย่าลืมทำตามกติกาง่ายเลยที่พี่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับอ่ะโอเคเป็นน้องคนนี้เลยนะครับ เอ็ม เอ็น นะครับมินานั่นเองนะครับมาโอเคสำหรับน้องคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับมาเดี๋ยวพี่งานเติมให้เลยนะครับอ่าแสดงความยินดีกันด้วยนะครับมาใส่ปุ๊บเรียบร้อยนี่เลยนะครับผมก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับผมนะสำหรับสามคนนะครับ
โอเคนะครับผมมา ก็ก่อนจะดูนะครับกิจกรรม One Punch Man เนี่ยนะครับก็มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะที่น้องๆยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเนาะอ่าเดี๋ยวน้องๆจะไม่เข้าใจนะสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พามาดูเลยอันแรกเนี่ยนะครับผมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมเทพเจ้าแห่งแรปเปอร์นั่นเองนะครับผมก็เป็นชุดพี่โต้งนะครับอ่า ทู พี นั่นเองนะครับแต่กิจกรรมก็เป็นแบบประมาณว่านะครับผม สุ่มนะครับสามครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยอ่าเท่าไหร่วะรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับนี่อ่านได้เลยนะครับนี่รายละเอียดนะครับผมสุ่มสามครั้งสะสมโทเค็นหัวกะโหลกสามอันก็จะได้ชุดตัวนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ก็ได้รับไปที่เรียบร้อยหมดไปประมาณ สองพันสองร้อยสิบเอ็ด เพชรเลยนะครับใครที่คิดว่าดวงไม่ดีก็เติมไปเลยเลยครับ สองพันสองร้อยสิบเอ็ด เพชรนั่นเองนะครับก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับผมนะ <laughs> ใครดวงดีก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมพี่อยากรู้จริงๆว่ามีคนดวงดีกว่าพี่หรือเปล่านะครับพี่โคตรดวงซวยเลยครับผมนะ <laughs> นะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกล่องนะครับผมกล่องฮอตช็อตทองนั่นเองนะครับอยู่ตรงไหนว่าอยู่ตรงนี้ร้านค้านะครับผมอ่า ต่องว่าต่องทองอาจจะต้องทองทองอะไร อันนี้นะครับผมนี่เลยนะครับเป็นกล่องที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ลุ้นรับชุดตัวนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรแจ่มนะครับผมก็จะเป็นเปิดกล่องนะครับนำโทเค็นตัวนี้นะครับมาแลกตัวนี้เลยเป็นชุดมีโอ้โหหลายอย่างมากมายนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนนะครับผม top up นะครับก็ผ่านมาแล้วแหละนะครับเป็น top up ลิงบาบูตัวนี้นะครับผมเติมเก้าสิบเก้าเพชรรับฟรีๆเลยนะครับใครที่ ยังยังทันอยู่ยังได้อยู่ก็อย่าลืมไปเติมแล้วก็รับฟรีๆกันไปได้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับที่พี่ลืมบอกเลยน้องๆอาจคงอาจไม่รู้นะครับถ้าไม่เข้ามาคลิกนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับกดเข้ามานะครับผมก็จะเป็นในส่วนมีเฉลยนะครับผมเอ้ยมีคำถามห้าคำถามนะครับผมอยู่ตรงนี้พี่ก็ทำการเฉลยไปที่เรียบร้อยนะครับคลิปที่ลงเมื่อวานนะครับน้องๆกดย้อนไปดูได้เลยนะครับถ้าเราทำครบเนี่ยนะครับก็จะบอกขึ้นแบบนี้เลยสุดยอดไปเลยนะครับตอบคำถามถูกต้องห้าข้อนะครับก็กดแชร์ไปก็ได้รับเป็นอ่าตั๋วนะสุ่ม diamond นั่นเองนะฟรีๆเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะก็จะเป็นการเก็บการ์ดนะครับผมอ่าการ์ดซากุระนั่นเองนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เก็บการ์ดซากุระเพื่อมาสุ่มเอาชุดตัวนี้นะครับนี่ Elite Info Info นะครับผม ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงวะ นะครับหรือว่าใครจะนำเป็นเหรียญก็ได้นะครับมากดซื้อเอาก็ได้แต่พี่ใช้เป็นครบแล้วนะครับผมครบวงเงินไปแล้วนะครับหรือว่าใครมีโทเค็นซากุระเนี่ยก็นี่เลยนะครับผมกดแลกได้เลยให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับชุดตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่มา เราไปดูในส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรม One Punch Man กันดีกว่านะเพื่อการเสียเวลานะครับแต่นะครับแต่เดี๋ยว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  เห็นน้องๆบ่นกันมาหลายคลิปแล้วนะครับโอ้โหอยากให้พี่สอนหาเพชรนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปบอกวิธีหาเพชรง่ายๆย้ำว่าง่ายๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พาดูนะครับผมก็ นี่เลยนะครับเป็นเว็บเติมฟรี .com นะครับเข้ามาที่แรกเนี่ยก็ login เข้ามาเลยหรือว่าสมัครเข้ามาใหม่ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ต้องคลิกลิงก์พี่เท่านั้นนะครับถึงจะออกง่ายนะครับแล้วก็ให้เข้ามาฝากถอนกันก่อนเลยนะครับอ่าเข้ามาคือก็คือฝาก เงิน True Wallet กันก่อนเลยนะครับเบอร์นี้นะครับผมก็ใส่เลขอินเข้าไปนะครับจากนั้นเข้ามาที่เล่นเกมนะครับก็จะมีเกมลุ้นรับเฟส Free Fire อยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับผมรางวัลใหญ่สุดก็คือนี่เลยนะครับอ่าสามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเพชรเลยนะครับตีเป็นเฉลี่ยเนี่ยโอ้ตีเป็นเงิน เก้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับก็นำถอนเป็นเงินนะครับอ่า ก็ใครที่ไม่ได้สุ่มก็มาสุ่มดูนะครับแล้วก็ถ้าเราได้เครดิตมาแล้วนะครับผมอ่าได้แบบ ได้เครดิตมาแล้วตรงนี้นะครับสะสมเครดิตมาแล้วพี่มี หนึ่งพัน อย่างเงี้ยนะครับพี่ก็มาถอนตรงนี้นะครับนี่ถอนเงิน wallet แล้วก็ถอนออกมาเลยนะครับเลือกเอาเลยว่าจะถอนเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมนะก็ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์ wallet นั่นเองประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นวิธีหาเพชรง่ายๆแล้วก็ออกง่ายได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีเลยสำหรับเว็บนี้นะครับเว็บเติมฟรี .com จำให้ขึ้นใจนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับมาโอเคเพื่อการเสียเวลาพี่ว่าเราไปดูกิจกรรมนี้ก่อนเลยนะครับผมมาไปเลย โอ้โหรูปแรกมาก็สุดแล้วนะครับอันนี้เป็นรูปแบบ แบนเนอร์หลักเลยนะเป็นรูปแบนเนอร์หลักก็คือจะมีตัวละครอยู่สี่ตัวละครนะครับในรูปนี้นะครับก็คือมี One Punch Man นะครับแล้วก็จะมีในส่วนอของ Free Fire ในสองคนนะครับผมสองตัวละครนั่นเองนะครับผมก็คือ ในรูปเนี่ยก็จะมาวันที่ยี่สิบสามนะครับผมแต่เซิร์ฟนอกเนี่ยถ้าพี่ไปสืบข้อมูลมาเนี่ยน่าจะวันที่สิบห้าหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับแล้วก็จะมีเข้ามาเนี่ยโหเยอะแยะมากมายนะครับมาเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูกันเลยนะครับผมอันนี้ก็คือของฟรีย้ำว่าของฟรีในวันที่ยี่สิบสามนะครับ login เห็นไหมเขาบอกเลยชัดเจนนะครับผม login นะครับผมเดือนหนึ่งวันที่ยี่สิบสามนะฟรี airboard นะครับนี่ฟรี airboard ยกเซิร์ฟเลยนะครับโคตรสุดนะครับฟรี airboard ยกเซิร์ฟเลยนะครับของฟรีใครๆก็อยากได้นะครับอ่าเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะสำหรับ airboard นะครับมาดูในส่วนต่อไปกันบ้างในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมนะครับอ่าเก็บโทเค็นเก็บอะไรสักอย่างนะครับนี่เลยเห็นไหมแดงๆนี่นะครับผมนะเห็นเมาส์ใช่ไหมนะครับผมก็เป็นกิจกรรมเวลาแบบ อ่า One Punch Man เข้ามาในเซิร์ฟนะครับผมก็จะมีกิจกรรมนี้เข้ามาด้วยนะครับผมอ่าเป็นกิจกรรมดีๆเหมือนแบบกิจกรรมที่เคยผ่านมานะครับเป็นกิจกรรมแบบ เอฟ เอฟ ซี เอส ประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเป็นอ่ากิจกรรมนะครับ ซี อาร์ เซเว่น นั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับมาดูในส่วนรูปต่อไปกันบ้างนะครับในส่วนรูปต่อไปเนี่ยเป็น skin ปืนที่จะเข้ามาใหม่นะครับเป็น skin ปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ One Punch Man นั่นเองนะครับโคตรเท่โคตรแบบ พี่จะบอกว่าไงล่ะ แบบ หยุดกาลเวลาเป็น skin ปืนที่หยุดกาลเวลาข้ามโลกมาเลยอ่ะโอ้โหโคตรเท่ very good เลยนะครับพี่บอกเลยนะครับผมเนาะอ่าในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดนะครับอ่ามีชุดมีท่าทางเดี๋ยวพี่พามาดูรายละเอียดเจาะลึกในรูปต่อไปนั่นเองนะครับมาเรามาดูกันนะครับผมนี่อย่างแรกนะครับผมอย่างแรกเนี่ยก็เรียกว่านะครับเป็นต้นไม้นำโชคนั่นเองนะครับเป็นต้นไม้นำโชคแบบนี้เลยนะครับสีสันสวยงามเลยนะครับนี่นะครับผมก็จะมาในกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับเป็น ตั๋วสุ่มนะครับชั่วคราวนั่นเองนะครับตั๋วสุ่มชั่วคราวนะครับก็จะมีรูปกำปั้นแล้วก็เขียนข้างในว่าพันนั่นเองนะครับก็คือตั๋วสุ่ม One Punch Man นั่นเองนะครับก็จะมาชั่วคราวในช่วงกิจกรรมเท่านั้นนะครับผมเนาะอ่ามาดูในส่วนต่อไปนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นรูปนะครับแบนเนอร์นั่นเองนะครับแบนเนอร์ที่เราอ่าติดอยู่รูปโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับผมอ่านะครับนี่เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับนี่เห็นไหมนะเป็นรูปโปรไฟล์มีรูปหมัดแบบนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่ <laughs> นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับเป็นส่วนมากเป็นรูปไฟนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับน้องๆคงสงสัยว่ามันคืออะไรนะมันเป็นหน้าแบบหัวโล้นๆนะครับผมนะ <laughs> ก็คือมันเป็นกล่องศพนั่นเองนะครับเป็นกล่องศพใหม่นะครับ One Punch Man นั่นเองนะครับผมหน้าตาประมาณนี้เลยโคตรแจ่ม <laughs> โคตรเท่นะครับผมดูดินะครับผมในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นร่มชูชีพนะครับลาย One Punch Man นะครับนี่โคตรแจ่มโคตรแจ่มดูดินะครับประมาณนี้นะครับเราดูในส่วนต่อไปกันบ้างว่าคืออะไรในส่วนต่อไปก็จะเป็น airboard นะครับนี่ airboard มีรูปหมัดด้วยโคตรแจ่ม <laughs> บอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับผมนะ airboard รูปหมัดนะครับผมในส่วนต่อไปเนี่ยเป็นกระเป๋านะครับผมอ่ากระเป๋าสะพายเนาะอ่ามีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะครับเลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยก็อ่ารูปต่างกันนะครับรูปต่างกันไม่เหมือนรูปนี้นะครับก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับเวลากิจกรรมเข้ามาเนาะอ่าในส่วนต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าเหมือนกันเลยนี่กระเป๋าอีกอันนึงนำแยกออกมานะครับผมอันนี้ก็แจ่มเหมือนกันนะพี่บอกเลยว่าแจ่มเหมือนกันนะครับผมในส่วนต่อไปที่พลาดไม่ได้ก็คือ skin ปืนนะครับลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่พี่บอกเลยมีหมัดด้วยโคตรแจ่มบอกเลยจริงๆนะครับผมนะเอาในส่วนต่อไปเป็นชุดตัวนี้นะครับตามรูปแบนเนอร์ที่พี่เปิดให้ดูทีแรกเลยนะครับนี่เป็นไงโคตรเท่อะดูดินะครับผมแจ่มจริงๆนะครับผม แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะเป็นชุดนอนนั่นเองนะครับชุดนอนโอ้โหโคตรเท่เหมือนแบบ มาแบบมาแบบง่วงๆอ่ะเล่นเกมมาแบบง่วงๆอ่ะ <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปที่พลาดไม่ได้ตัวหลักของเราตัวละครเทพของเราพระเอกของเราก็คือชุดนี้เลยนะครับ One Punch Man ชุดเหลืองตัวนี้เลยโอ้โหโคตรแจ่มอ่ะดูดิ <laughs> โคตรเท่จริงๆแล้วก็เขามาคู่กับหมัดด้วยนะครับหมัดอย่างเงี้ยโอ้โหเท่ very good จริงๆนะครับ very good จริงๆสำหรับชุดนี้นะครับผมพี่บอกเลยนะแล้วก็อีกอันนึงเป็น ice wall นะครับผม ice wall One Punch Man นั่นเองโอ้โหมาเยอะจริงๆนะครับสำหรับของนะครับแล้วก็มีชุดด้วยนี่ นะครับที่ต่างประเทศเขากดรับกันนี่เลยน่าจะเป็นหน้าแบบ creator นะครับที่กดรับกันนะ creator Free Fire ของต่างประเทศนะพี่ไปดูข้อมูลมานะครับก็ได้ชุดนี้แหละเข้ามาเล่นนะครับนี่เขากดรับแล้วก็รับได้เลยแล้วใส่เล่นได้เลยนะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับนี่นะนะครับมีรูปหน้าอ่า One Punch Man ข้างในด้วยนะครับผมโคตรเท่ นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับรูปที่เขากดรับพี่ก็แคปมาให้ดูนะครับนี่เลยเนาะอ่ากดรับปั๊บเขาเอาไปใช้เลยเห็นไหมมีก็มีทุกอย่างเลยเห็นไหมนะครับนี่เห็นไหมนะครับประมาณนี้แล้วก็มีวิดีโอตัวหนึ่งนะครับที่พี่เห็นใน ไอ จี มานะครับนี่เป็นวิดีโอคร่าวๆสั้นๆนะครับผมนะมาดูกันนี่เลยนะครับภาพอาจไม่ชัดนะครับผมนะนี่เลยนะครับเห็นไหมเหมือนแบบยิงปืนเข้าเมืองอะไรสักอย่างนะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างเหมือนเปิดตัวนะครับตัวอย่างเหมือนเปิดตัวเลยนะครับมีระเบิดเห็นไหมยิงเข้าเมืองปุ๊บโอ้โหแบบ ข้ามาแล้วนะประมาณนี้นะครับผมเปิดตัวแบบข้ามาแล้วนะประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับผม One Punch Man ร่วมกับ Free Fire นั่นเองนะครับก็จะมาในเร็วๆนี้ไม่ช้าแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้รอได้เลยเติมเพชรไปได้เลยนะครับผมเติมเพชรหนักๆแน่นๆไปได้เลยแล้วในส่วนกิจกรรมของฟรีเนี่ยพี่ก็จะมารีวิวให้อีกทีนึงนะครับผมแล้วก็พี่มีแจกเพชรทุกคลิปเลยนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ